สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกของญี่ปุ่นนะครับ แอดมินขอสารภาพตรงนี้เลยนะว่า ในบรรดานักวอลเลย์บอลหญิงไทยทั้ง สี่ คนที่ไปเล่นที่ญี่ปุ่น มีแนนทัดดาวนึกแจ้ง บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ เดียจรัสพร แล้วก็เตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับ แอดมินจะเชียร์คู่ไหนมากที่สุด คำตอบก็คือเชียร์ทีมของเตยหัตถยานะครับ เพราะว่าเพราะว่าทีมของแนนเนี่ยเก่งเยอะแล้วนะครับผม ส่วนทีมของบีมแอดมินรู้สึกแบบมันเชียร์ไม่ขึ้นนะครับ ตัวเซตก็ยังไม่พลิ้วนะครับ ตัวตบทุกตำแหน่งก็ยังไม่พีคสุดนะครับ ก็จะมีบีมที่แบกอยู่เรื่อยๆนะครับผม ส่วนทีมของเดียจรัสพรนะครับ ก็คือเดียไม่ค่อยได้ลง เราก็ไม่รู้จะเชียร์ยังไงนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็เลยมาดูคู่ของเตยมากกว่านะครับ เพราะว่ายิ่งเล่นยิ่งดีทุกคน ยิ่งเล่นยิ่งดี อันนี้พูดจริงๆเลยนะ คือช่วงแรกๆเนี่ยจักอีหยังนะครับ ไม่เข้ากันเลย พอหลังๆมาเนี่ย โอ้โห ยิ่งเล่นยิ่งดีแล้วทุกคนเนี่ยใส่กันเต็มมากนะครับ ทั้งตัวเซตตัวตบ แล้วมันได้อารมณ์มากๆนะครับผม ไทยแอดมินจะชอบที่สุดก็เป็นน้องโอกาวะนะครับ ของญี่ปุ่นนะ คือของไทยเชียร์อยู่แล้วนะครับ แล้ววันนี้เป็นแมตช์สุดท้ายของพวกเธอนะครับ ก็ว่าไม่ตกชั้นแล้วนะครับ ซึ่งประทับใจมากๆ จบการแข่งขันก็ชนะไป สามต่อสอง เซต โดยเซตสุดท้ายเนี่ยชนะไป สิบเจ็ดต่อสิบห้า นะครับ ร้องไห้กันทั้งทีมเลยทีเดียว แอดมินมีบรรยากาศข้างสนามสดๆนะครับ มาฝากทุกคนกัน ดูแล้วก็จะได้อารมณ์ได้ความรู้สึกนะครับ ได้ฟีลลิ่งมากๆนะครับ ไปดูบรรยากาศข้างสนามของทีมเตยกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย